เมื่อพูดถึงคาถาบทแรกของพระพุทธเจ้า โดยทั่วไปจะหมายถึงการแสดงปฐมเทศนา ซึ่งมีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หรืออ่านว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรนี้เป็นพระธรรมเทศนาแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลังจากตรัสรู้ แก่ปัญจวัคคีย์ ภิกษุห้ารูปแรก ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี สาระสำคัญของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรนี้ได้แสดงหลักธรรมที่ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาสามประการ คือ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง คือการปฏิเสธส่วนที่สุดสองอย่าง ได้แก่ กามสุขัลลิกานุโยค การทำตนให้พัวพันอยู่กับความสุขในกาม อัตตกิลมถานุโยค การทรมานตนให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ และทรงชี้ให้ดำเนินตามทางสายกลาง คือ อริยมรรคมีองค์แปดแทน อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ทุกข์ ความจริงว่าด้วยความทุกข์ สมุทัย ความจริงว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความจริงว่าด้วยความดับทุกข์ และมรรค ความจริงว่าด้วยข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์